ครับผมบอมอยู่ในส่วนของภายในรถยนต์ เอ็ม จี นะครับ บอกก่อนเลยว่าภายในของรถยนต์ เอ็ม จี คันนี้แบบหรูหรามาก นอกจากเป็นรถฮัทแบ็ก เอส ยู วี แล้วนะครับ บางท่านแล้วมันเปิดยังไงอะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับบอมเช่นเคยครับ กับการรีวิวรถยนต์เข้าใหม่จากทางโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับ และวันนี้บอมนำเสนอในส่วนของรถยนต์ MG ZS หนึ่งจุดห้า ดี เป็นรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมจากคนไทยหรือกลุ่มลูกค้าที่รักในแฟนคลับ เอ็ม จี นะครับ บอกก่อนเลยว่าหน้าตารูปร่างของเขานะครับ เหมือนยกออปชั่นมาอยู่บนรถ เอ็ม จี คันนี้ครับ และอีกหนึ่งความประทับใจที่บอมจะนำเสนอคุณลูกค้านะครับ เป็นรถเจ้าของเดียว รถปีใหม่ สภาพสวย สภาพนางฟ้า มี warranty ศูนย์ สี่ ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลครับ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด และทางโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดวันนี้ มีโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ราคาสุดเร้าๆมาฝากคุณลูกค้ากันครับ ครับผมวันนี้บอมอยู่กับเจ้า MG ZS นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่ารูปร่างหน้าตาของของ เอ็ม จี นะครับ เราเริ่มจากบริเวณด้านหน้ากันก่อน การออกแบบดีไซน์ก็ค่อนข้างตอบโจทย์วัยรุ่นมากๆ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยม เป็นรถที่ขายดีมากๆ นอกจากจะได้ในส่วนของราคาพิเศษ ได้รถปีใหม่ ราคาเอื้อมถึง รุ่นนี้มาพร้อมระบบไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ รุ่นนี้ได้ในส่วนของไฟตัดหมอก ได้สเกิร์ตสีเทาเข้มตัดกับตัวรถสีแดงดูโดดเด่นดูออกแนว sport มากๆนะครับผม ครับผมเราดูในส่วนของบริเวณด้านหน้าแล้วนะครับ บอมนำเสนอในส่วนของบริเวณด้านล่างรถยนต์บ้างนะครับ ว่ามีความสวยขนาดไหนนะครับ ส่วนรถยนต์ เอ็ม จี รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมยางแม็กซิสนะครับผมบอกเลยว่าสภาพยางนี่คือแบบใหม่มากนะครับ เพราะว่ารถวิ่งน้อยมากๆนะครับ คันนี้ยาง สองศูนย์ห้า หกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ จากค่าย Maxxis นะครับ ส่วนล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กตัด two-tone สองสีก็ดูแบบแนว sport อีกยิ่งขึ้น ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ มีในส่วนของไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัดกับตัวรถสีแดงสวยลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็เดินด้วยโครเมียมนะครับ คิ้วโครเมียมรอบคัน แล้วก็รวมถึงตัวกันศาสตร์นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของ rack หลังคาบนให้ด้วยนะครับ เป็นตัวสีโครเมียมตัดกับตัวรถดูโดดเด่นสวยงามมากๆ ส่วนมือเปิดก็ตัดกับตัวรถ นะครับผม แล้วก็มีตัว เบ้ามือกันรอยเวลาเปิดนะครับ มีให้ครบเลย บริเวณด้านท้ายของ MG ZS นะครับ รุ่นนี้เป็นรถ Hatchback เอส ยู วี ที่รับความนิยมอย่างที่บอมเรียนไปตั้งแต่เริ่มต้น ตัวนี้มาพร้อมปลายท่อคู่มีให้ครบนะครับ รุ่นนี้ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังเตือนกะระยะกันชน แล้วก็มีในส่วนของกล้องนะครับ ใต้กันชนด้านล่างนะครับ ตัวนี้แล้วก็ได้ในส่วนของระบบไฟแบบ แอล อี ดี เป็นโคมสีดำตัดตัวรถได้ดูโดดเด่นสวยงามมากๆสำหรับ เอ็ม จี หนึ่งความพิเศษอีกหนึ่งตัวเลือกได้ในส่วนของ iSmart แซด เอส เป็นคำสั่งเสียงภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ครบโลโก้ เอ็ม จี โดดเด่นชัดเจน ได้ในส่วนของสปอยเลอร์บนสีดำตัดตัวรถ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ครบเลย น่าใช้มาก ๆ ครับสำหรับ MG ZS คันนี้ นอกจากเป็นรถ Hatchback เอส ยู วี แล้วนะครับ บางท่าน แล้วมันเปิดยังไงอะครับ นี่เลย เอ็ม จี เขามีการซ่อนนะครับ ซ่อนแบบมือเปิดอยู่ใต้โลโก้นะครับ ก็ดูโครงสร้างดูสภาพนะครับ ในเรื่องของสัมภาระด้านหลังก็ดูค่อนข้างกว้าง ภายในก็ดู ห้องโดยสารกว้างขวาง สามารถใส่สัมภาระหรืออะไรก็ค่อนข้างได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ MG ZS ครับ ครับผมบอมอยู่ในส่วนของภายในรถยนต์ MG นะครับ บอกก่อนเลยว่าภายในของรถยนต์ MG คันนี้แบบหรูหรามาก ออกแนว sport มาก เพราะภายในของเขานะครับ ได้ในส่วนของเบาะหนังตัดสีน้ำตาลนะครับ ดูแบบกลมกลืนกับตัวรถมาก ออกแนว sport นะครับผม แล้วก็ส่วนบริเวณด้านหน้าคอนโซลเนี่ยทำด้วยวัสดุหนังหุ้มอย่างดีนะครับ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำตาลให้ให้รับกับตัวรถ ให้รับกับตัวภายในดูค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนของ MG นะครับ ออปชันที่เขาให้มาก็จะได้ในส่วนของ Airbag เอ บี เอส ครบเลยนะครับ มีทั้งในส่วนของพวงมาลัย multifunction อ่าเป็นตัวคำสั่งเสียงก็คือตัว iSmart นะครับ สามารถสั่งได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ส่วนหน้าจอเขาเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ มี Navigator ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ในส่วนของ Air ก็เป็น Air แบบออโต้นะครับ สามารถเปิดปิดรูลมได้ก็ดูห้องโดยสารภายในก็ดูเย็นฉ่ำนะครับ และรวมถึงบริเวณเหนือศีรษะ ก็จะได้ในส่วนของตัวไฟบริเวณด้านหน้านะครับ เอาไว้ส่องสว่างเวลาอ่านหนังสือหรือ หาของในรถก็สามารถเปิดไฟจากบนเหนือศีรษะได้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะได้ในส่วนของระบบเกียร์ออโต้นะครับแบบ สี่ สปีด เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ได้ในส่วนของ พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับสองทิศทางนะครับ แล้วก็มาในส่วนของกุญแจรีโมทอ่านี่เลยนะครับ มาในส่วนของกุญแจรีโมทแล้วก็ปุ่ม push start มีให้ครบเลยนะครับ ครับผมบอมอยู่ในส่วนของหัวใจหลักๆของเครื่องยนต์ MG นะครับ รุ่นนี้การออกแบบดีไซน์ของเครื่องยนต์ก็ดูแบบลงตัวนะครับ เพราะเขาให้ห้องเครื่องยนต์นะครับ กว้างขวางนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้ สี่ สปีด รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ แล้ววันนี้ใครที่กำลังมองหารถยนต์ MG ZS หนึ่งจุดห้า D รองท็อปคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะครับ ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า หรือ แอท ไซน์ J Motor Trade ครับ ก่อนอื่นทางโชว์รูม J Motor Trade ต้องขอขอบคุณอาคารและสถานที่กับการรีวิวครั้งนี้นะครับ เจ็ดสี่เจ็ด คาเฟ่ลาดกระบังครับสำหรับวันนี้บอมและทีมงาน J Motor Trade ต้องขอลาคุณลูกค้าไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เจ็ดแปดเก้า หรือ ไลน์ แอท เจมอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ